สวัสดีครับนักเรียน วันนี้ในคลิปแรก เราจะมาลองใช้โปรแกรมจำลองการทำงานที่ชื่อว่าโปรแกรม KUKA Sim ดูนะครับ เริ่มต้นเมื่อนักเรียนเปิดโปรแกรม KUKA Sim ขึ้นมา จะเห็นหน้าต่างการทำงานแบบนี้ ตรงกลางของหน้าจอเราจะเรียกว่าเป็นพื้นที่การทำงาน และพื้นที่การจำลองการทำงานของหุ่นยนต์ ทางเมนูทางด้านซ้าย จะเป็นการเลือกอุปกรณ์เข้ามาใช้งานในตัวการจำลองของเรา รวมไปถึงการโปรแกรมหุ่นยนต์ต่างๆ หน้าต่างทางด้านซ้ายนี้เราสามารถย่อหรือขยายได้ ให้นักเรียนทำการย่อหรือขยายหน้าต่างให้เห็นแถบใช้งานทั้งหมดทั้งห้าแถบ เพื่อที่จะได้สะดวกต่อการใช้งาน จากนั้นเราจะมาเริ่มแอดตัวหุ่นยนต์แขนกลกันครับ เริ่มต้นนะครับ เราจะมาทำการเพิ่มตัวหุ่นยนต์แขนกล แล้วก็มาลองใช้เมนูในการหมุน การเลื่อนงาน และการซูมของตัวหุ่นยนต์ เป็นการใช้งานเบื้องต้นของตัวโปรแกรม เริ่มต้นให้นักเรียนดูที่เมนูด้านซ้ายของตัวโปรแกรม จะมีโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า eCAD อยู่ ให้เราทำการดับเบิลคลิกลงมา ถ้าเจอโฟลเดอร์ eCAD อีก ให้ทำการกดที่เครื่องหมายบวกข้างหน้าลงมานะครับ หลักๆเราจะเจอโฟลเดอร์อยู่สองโฟลเดอร์ก็คือ Component และ Demo อุปกรณ์หลักๆที่เราจะใช้งานจะอยู่ในโฟลเดอร์ Component ให้เราทำการกดบวกเพื่อแตกโฟลเดอร์ลงมา เวลาเราต้องการหาหุ่นยนต์นะครับ ให้นักเรียนจำไว้เสมอว่าหุ่นยนต์ในภาษาอังกฤษคือคำว่า robot ดังนั้นเราหาโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า robot ให้เจอ ในกรณีนี้ คือโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า KUKA Robot แตกลงมาครับ ข้างในก็จะมีโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า Robot อีก แตกลงมาครับ กดบวกลงมาได้เลย ในขั้นเริ่มต้นของการใช้งานโปรแกรม ให้นักเรียนเลือกโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า Low Payload เมื่อคลิกที่ Low Payload แล้ว จะเกิด Preview ของหุ่นยนต์ด้านล่างออกมา ให้เราทำการเลือกหุ่นในรุ่น เค อาร์ สิบหก วิธี add หุ่นไปใช้งาน ให้นักเรียนทำการคลิกเมาส์ซ้ายค้างที่หุ่นยนต์รุ่นนั้น ในกรณีนี้เราจะใช้หุ่นยนต์รุ่น เค อาร์ สิบหก คลิกเมาส์ซ้ายค้างแล้วเราลากไปใส่ตรงพื้นที่การทำงานของเราตรงกลางจอ แล้วเราปล่อยเมาส์ จะได้หุ่นยนต์ออกมาหนึ่งตัวโดยอัตโนมัติแบบนี้ครับ ต่อไปเราจะมาลองใช้คำสั่งในการหมุนตัวพื้นที่การทำงานของเรา รวมไปถึงการซูมและการเลื่อนตัวพื้นที่การทำงาน เพื่อทำการปรับมุมมองต่างๆ เวลาเราทำงานหรือจำลองการทำงานเนี่ยจะได้ดูได้ง่ายขึ้นนะครับ ช่วยให้ความสะดวกในการทำงานของเรา คำสั่งแรกก็คือคำสั่งหมุนในแบบสามมิติ นักเรียนจะเห็นเมนูด้านบนที่มีชื่อว่า Orbit ให้คลิกซ้ายหนึ่งครั้งเพื่อเรียกคำสั่ง จากนั้นเราทำการคลิกเมาส์ซ้ายค้าง แล้วเราทำการขยับหมุนชิ้นงานได้ เราจะเห็นว่าหุ่นยนต์และพื้นที่การทำงานของเราสามารถบิดไปตามพื้นที่ที่เราต้องการในการมองมุมมองต่างๆได้ ต่อไปคือคำสั่งซูม คำสั่งซูม ก็คือคำสั่งย่อและก็การขยายชิ้นงานต่างๆ คลิกคำสั่งซูมหนึ่งครั้ง และก็คลิกเมาส์ซ้ายค้างไว้นะครับ ทำการเลื่อนขึ้นและลงแบบนี้จะเป็นการซูม ตัวพื้นที่การทำงานของเราได้ ต่อไปคำสั่งแพน ลองกดคำสั่งแพนดูนะครับ จากนั้นมาที่พื้นที่การทำงานของเราแล้วเราคลิกเมาส์ซ้ายค้าง จะเห็นว่าเราสามารถขยับตัวงานเลื่อนซ้ายขวาได้นะครับ ในโปรแกรม KUKA Sim ยังมีคีย์ลัดเพื่อช่วยให้เราสะดวกในการทำงาน ทั้งสามคำสั่งนี้ เริ่มต้นที่คำสั่ง Orbit ก็คือการหมุน เราสามารถกด Control ค้างไว้ แล้วคลิกเมาส์ซ้ายค้าง ก็จะเป็นการใช้งานคำสั่ง Orbit หรือคำสั่งหมุนได้เช่นเดียวกัน ต่อไปคำสั่งซูม หรือย่อขยายให้เรากดปุ่มชิปค้างไว้ และคลิกเมาส์ซ้ายค้างนะครับ ก็จะเป็นการซูม ตัวหุ่นยนต์ของเราได้เช่นเดียวกัน ต่อไปคำสั่งแพนหรือคำสั่งเลื่อน ให้เรากดปุ่ม Alternate ที่คีย์บอร์ดค้างไว้และคลิกเมาส์ซ้ายค้าง ก็จะเป็นการเลื่อนตัวหุ่นยนต์ซ้ายขวาบนล่างตามที่เราต้องการเพื่อจัดให้เรามองได้สะดวก ถ้าเราใช้คำสั่งคีย์ลัดคล่องเนี่ยจะทำให้เราทำงานได้ไวขึ้นในการจัดมุมมองและการจัดองค์ประกอบต่างๆ ให้นักศึกษาลองจัดมุมของหุ่นยนต์นักศึกษาให้ได้ตามคลิปตัวอย่างนี้ ให้หันองศาให้ได้ประมาณนี้ ต่อไปเราจะมาลองเพิ่มอุปกรณ์อีกหนึ่งตัว นั่นก็คือมือจับของตัวหุ่นยนต์ที่อยู่ปลายมือของตัวหุ่นยนต์นี้ เพื่อจำลองการทำงานหรือจำลองรูปลักษณ์ของมันให้ตรงกับงานอุตสาหกรรมที่เราทำ ให้เราทำการยุบโฟลเดอร์ KUKA Robot ลงไป เราจะได้เห็นง่ายขึ้นนะที่โฟลเดอร์ General เราแตกโฟลเดอร์ General ลงมาครับ เราจะเห็นโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า Gripper อยู่ให้เราคลิกคำว่า Gripper จะมี Preview Gripper ให้เราเลือกใช้หลากหลายตามความต้องการของเรา เริ่มต้นสำหรับนักเรียนแล้วให้เลือกตัวที่อยู่ด้านล่างนะครับ ที่ชื่อว่า Generic Two Finger แล้วทำการคลิกเมาส์ซ้ายค้างลากลงมาที่พื้นที่การทำงานแล้วปล่อย เราจะได้ตัวมือจับ Gripper ที่เป็นแบบ สอง นิ้วให้เราได้ใช้งาน จากนั้นเราทำการเอา Gripper ตัวนี้เข้าไปติดกับตัวแขนกลหุ่นยนต์ของเรา วิธีการง่ายมากครับ ก็คือให้เราลากตัว Gripper ของเรานั้นไปใส่ที่ปลายแขนของหุ่นได้เลย โปรแกรมจะทำการติดตัว Gripper กับตัวแขนกลให้เราอัตโนมัติ จากนั้นเราทำการปล่อยเมาส์ เป็นอย่างไรบ้างครับ หวังว่าคงไม่ยากไปสำหรับนักเรียนหรือผู้เริ่มต้นสำหรับการจำลองใช้หุ่นยนต์แขนกลสำหรับโปรแกรม KUKA Sim นี้นะครับ ถ้าไม่เข้าใจอย่างไร ให้นักเรียนลองฝึกซ้ำอีกรอบตามคลิปนี้ โดยการแอดอุปกรณ์ต่างๆเข้ามา รวมไปถึงการใช้คีย์ลัดต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการหมุนอุปกรณ์ การซูมเข้าซูมออก หรือไปถึงการแพนงานหรือจัดชิ้นงาน ถ้าเราทำคล่องแล้ว ในเวิร์กช็อปต่อไปจะเป็นการโปรแกรมเบื้องต้น รอติดตามกันได้เลยครับ